พระนางอีกกลุ่มที่มาเจอกันแล้วจัดหนักให้กับแฟนๆทางหน้าจอแบบใส่กันไม่ยั้งก็ต้องปอทฤษฎี พลอยเชอร์มาน กันกันตถาวร หยาดทิพย์ราชปาลแห่งบ่วงบาป ล่าสุดชวนพี่ๆสีสันบันเทิง เข้าไปเก็บเบื้องหลังฉากสุดแซ่บกันไกลถึงจังหวัดอยุธยา โดยเป็นฉากที่หนุ่มปอขอโชว์หมัดแม่ไม้มวยไทย เพราะเกิดอาการหึงหน้ามืดตามัว เมื่อเห็นหนุ่มกันกำลังช่วยชีวิตนวลเนียอยู่กับหยาดทาสคนรัก ที่โดนแกล้งจนจมน้ำซึ่งฉากนี้หนุ่มปอบอกถึงจะเหนื่อยเหงื่อหยดแต่ก็สนุก และเชื่อว่าตัวละครตัวนี้คงได้สะท้อนด้านมืดของมนุษย์ ไว้เป็นบทเรียนให้กับแฟนๆกันอีกด้วยค่ะ
เหนื่อยไหมพี่ปอ
เหนื่อยสิครับ เพราะว่ามันต้องเล่นกันจริง ๆ นะ ถามหยาดที่เหนื่อยไหมแค่ห้าม
หยาดแค่เข้าไปห้ามยังเหนื่อยมากอะค่ะเหมือนแบบแรงเยอะแรงเยอะแบบ คือฉุดเท่าไหร่ฉุดฝั่งนี้ก็ฉุดไม่ผลักฝั่งนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็เข้า
เพิ่งรู้ว่าผู้ชายสู้กันแรงเยอะขนาดนี้อะ
แสดงให้มันเหมือนจริงมากที่สุด ถ้าคนมันดูมันเหมือนจริงเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็เนี่ยครับเป็นหนึ่งในบาปจากละครเรื่องบ่วงบาปครับ